ก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลน้องแม็กแปลมังงะด้วยครับ ก็ไปกดไลค์กดติดตามเพจได้เลยนะครับ ถ้าเกิดตอนใหม่อัพมาก็ไปดูก่อนใครได้ที่เพจเลยนะครับ
คลิปนี้อาจจะมีติดขัดฟังไม่ลื่นหู ก็ผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ก็ให้ทุกคนแนะนำให้ทุกคนปรับคูณ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับ ท่านพ่อ ข้าทนไม่ไหวแล้ว <coughs> พระเอกสำลักน้ำชานะครับผม ท่านบรรพชนเป็นคนสั่งน้ำไม่ใช่หรอ เราควรไปเข้าไปดูเช็คดูเขานะ เข้าไปเร็ว ท่านผู้อาวุโสพวกเรามาแล้ว เราสำลักเพราะดื่มน้ำไวไปน้ำไวไปหน่อยชชมเสร็จแล้วหรอ มานั่งเร็ว ข้าเพิ่งชงชาเสร็จพอดีเลย พวกเจ้า ไปออกกำลังกายในสวนมากันเหรอ สวนเราไม่ใช่สนามเด็กเล่นสักหน่อย วิ่งไม่กี่รอบคง ไม่เหนื่อยหอบขนาดนี้ หรือว่า ช่างมันเถอะไม่ใช่เรื่องของเราสักหน่อยนี่นะ เชิญชิมกันดูก่อนหากรสชาติเป็นอย่างไรบอกได้เลย มุมมองเออนี่มันชาอายุวัฒนะแบบไหนกันมุมมองของคนอื่น ไม่รู้สิแต่ระดับพลังคงไม่เท่ามีดของท่านบรรพชนหรอกมั้งนิ่งเขาไว้ดีที่สุด ส่วนชานี้ พลังผันผวนอยู่ รากวิญญาณเป็นรากฐานของผู้ฝึกทุกคน คนและระดับของวิญญาณนั้นกำหนดความเร็วและความบริสุทธิ์ของการดูดซับพลัง พากย์เสียงตัวละครไหนผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพียงได้สูดดมกลิ่นของชาถ้วยนี้พลังวิญญาณก็แทบจะถูกลากออกไปแล้ว ถ้าหากว่าเราดื่มเข้าไปแล้วก็ เป็นอะไรไปนะรสชาติไม่อร่อยเหรอ เอาอีก นี่ขนาดไม่ชอบนะเนี่ย หรือว่าเราคิดไปเอง ดูเหมือนว่าข้าจะมีชาไม่พอนะ ท่านผู้อาวุโสเติมให้ข้าทีข้ายังอยากดื่มอยู่ อย่าเพิ่งหัวเราะหรือตกใจกันล่ะ ข้าดื่มน้ำหมดแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรให้ดื่มแล้วล่ะ ท่านผู้อาวุโส ข้ายังเหลืออยู่นะ ออกไป ดื่มมากๆมันไม่ดีต่อสุขภาพนะรู้ไหม ออกไปได้แล้ว น้อมรับคำสอนของผู้ท่านผู้อาวุโส พวกเราจะจดจำให้ขึ้นใจ ตุสอนอะไรอีกฟะเนี่ย ไปสักที ว่าจะไปซื้อ ว่าจะไปช้อปปิ้งหาของกินในตัวเมืองสักหน่อยหิวจะตายแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย แสงแดดแผดเผา สัญญาณแห่งนิพพาน อดีตบรรพชนแห่งสำนัก คีรี ณตอนนี้ ณตอนนี้ เราคิดว่าการมองพระอาทิตย์มีโอกาสจะช่วยให้เราบรรลุได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หากเราไปหากเราเข้าไปถึงแก่นของพลังวิญญาณแล้ว จะทำอะไรพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาด อีกไม่นาน ใกล้แล้ว <coughs> เฮ้ย ท่านกลับมาแล้วนี่นะ <coughs> ข้ามีข่าวดีจะมาบอกท่าน อืม ท่านดูหัวเสียนิดหน่อยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า ข่าวดีงั้นเหรอ แต่ข้ามีข่าวร้ายจะมาบอกเจ้าละมาครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็เสียงผมเนี่ย ที่ว่าคลิปนี้เสียงผมแบบว่าดัดไม่ได้เยอะอะไรอย่างนี้นะครับว่าขออภัยนะ เพราะว่าคือผมไปอัดมาแล้วหนึ่งเรื่องนะครับผมผมไปอัดเรื่องเอออื่นมาแล้วนะครับ ก็นี้นะครับเครดิตเพจผู้แปลน้องแม็กแปลมังงะนะครับผม ก็ผมไปอัดมาเรื่องนึงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมเจ็บคอมากนะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมจัดเรื่องอะไรต่ออีกนะครับ งั้นก็ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบายครับ